อย่าดึงมันเด้อเฮ้ยอย่าดึงมัน เดี๋ยวซอยมันออกมาเออ เออ เออ เออ
เอาผามาเสร็จเด้
อันนั้นอีสมนั่น มันเจ็บโดนมันอ่อนได้งัวนั่นมันหลอดบ่หลอดสู
ก่อนว่าเดี๋ยวเขามาไก่
คนก็เอา
เอาหัวครับ
เอาหัวออก
เอาหัว
นะครับ ลุงหมาอิสานบ้านบะฮีครับกับป้าปุ่ม
เบ้งแม่ลูกเบ้ง เบ้งเร็ว
วันนี้ ก็คลอดลูกครับออกลูกนะครับเนาะ
เบ้งแม่ลูกเบ้ง
เอาเบิ่งว่าเขาออกลูกเฮา
เบ้งแม่เบ้งแม่ เบ้งลูก
มาเฝ้างัวอยู่ห้ามื้อ
นอนเฝ้าอยู่ตั้งหามือครับพี่น้องนี่มือที่หก
เบ้งเบ้ง เบ้งแม่ลูก
แม่นติ หาหมออีติติ
แดงเอ้ยเบ้งแม่
ครับวันนี้ก็อยู่ทงหน้าครับอยู่ทงหน้าครับมาเบิ่งว่าออกลูกครับ
เบ้งแม่ลูก
นอนเฝ้าแล้วกินหนองวัวต่อครับพี่น้องวันนี้
หืมหาทุ่มได้กินบ่ ป่านนี้ไม่ทันได้ออกอยู่
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเอาอ่อยเอาไปอ่อยมันกินไปเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
นั่งลง นั่งลง โอ้ยก็ว่าคุยกัน
บอกมันมาเสร็จตัวมันออกแล้วออกแล้ว โอ้งามค่ะ
อืม
เร็ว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 มาแม่งนี่ออกจากปากมันเนี่ย
ผัดบ่ผาวแลน
เร็วเร็วเร็ว มาแลนมาเร็วเร็วพี่ผมมาแม่งนี่ออกจากปากมัน เออ เอออย่าเข้าไปไกลมัน ให้เจ้าของมัน
เออ
เอาคือบ่มาเอาไม่เอาออกจากปากมันก่อนนี่
แม่อันคนน้อยกะ อันนี้น้ำอันนี้อันไหนถอยเบิ่งลูก มองเบิ่งลูก
เออ
โอ้ยพูดไปอยู่พูด
เออให้ นั่นนั่นมันอันนั้นแม่งใหญ่ๆมันทั้งเต็มอยู่นั่นไปออกมันแน่นั่นมันติด เออ เออนั่นตัวเปล่าเนาะ อย่าดึงมันเด้อเฮ้ยอย่าดึงมัน มันซอยมันออกมาเออ เออ เออ เออ
เอาผามาเสร็จ
อันนั้นอีสมนั่น มันเจ็บโดนมันอ่อนได้งัว
ตอนหน่อยเดี๋ยวเขามาไก่
มาเขือ
นั่นมันหลอดบ่หลอดสู
มันอ่อนมาก
ฮะ
ออกมายัง
งัวสมาเป็นตันอ่ะเออกระตุ้นมันกระตุ้นมันเออ
จี้จี้ตบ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 เคาะเคาะมันไม่บอกเนี่ย
กระตุ้นมัน อะไรปั๊ม ลูกไปหาพ่อลูกแล้ว แม่มันสิทับได้ดึงมันออกมาใกล้ๆ
จี้จี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคาะเคาะคือเขาปั๊มหัวใจมันนี่หว่า
กินแล้ว
นะ
อืม ตื่น ตื่นแล้วตื่นแล้วมันรับตา
เฮ้ย ตีเขาเห็นหยัง
เสือ
คุยไปนำไปจ้ะ
อืม
ครับตอนนี้ครับพอเรียบร้อยแล้วครับ ว่าหน่อยเฮา
ตายเนี่ย
ยางงามน่ารักน่ารักครับ
ดีสะ
กำลังปฐมพยาบาลอยู่ครับ
ตื่นยัง
ไม่ยังมันออกมัน
อืม
มาหน่อยปั้นหวานออกมาแล้ว
มันออกและตีสูน่ะคือจังแดงครึ่ง
เลิกกลัว
อืม
ขามันอยู่ในนั้นอยู่
ขาไม่หยังมันน่ะ
ขามันอยู่ในนั้นอยู่
อย่าไปยูมันทีละ
อืม
ขานเดี๋ยวมันดีนออกมาเองมันโตเถิกสมโพมันจัง
อืม
อืมมันใหญ่เด้
มันโตเถอะครับเป็นงัวโตผูครับ ว่าหน่อยออกแดงๆโอ้น่ารักงามครับ
ยกทางทีมันขึ้นเออเออ
อืม
คุณนี่ไม่แต่โตถือคุย
เออ
น่ารักมาก
ตูนไต่ข้าง
แล้วตื่นแล้ว
เนี่ย
เขาเขาเนี่ยมันออกบ่
ไอ้ตุ้ยสิไล่ลูก
หึ เขาเขาเขาเล็บอ่อนมันออกบ่ลุง
บอ
บ่ออกนะ แต่ก่อนเขาออกเลยแต่ก่อน
นั่นมันแต่ก่อน
เดี๋ยวมันแม่มันเลีย แม่มันเลียน้ำ
ตกใจครับพี่น้อง แม่มันเลียมันแล้วครับแม่เลี้ย มันเลียลูกครับน้อง
โตใหญ่เนาะทุกพ่อมันโตใหญ่มันเป็นโตถือ โตถือหลายเว้ย
มันก็จะมักลูกมัน
แหงไว้
อืม
เจ็บให้มันนำ
อืม
เอาไปเอาดินหน่อยมาปลูกให้มันพ่อมัน ปลูกข้าวมาหน่อย
อย่าให้มันเลียสะดือมันหลาย
แม่ก็เลียลูกแล้วครับเลีย
ขามันเหยียบขามันได้ขาง
คนบ้านสาวแหอำเภอเอาอีกแล้วหนึ่งศพ รัตนะงานยาว เอาขึ้นพอดี
อย่าให้มันกินมันจีเจียจีเจอนั่น
เอาเอาเอาเหมือกมันออกเลยนะ
มันสิกิน หัวหกมัน
เออเอาเหมือกมันออกเลยนะเอาเหมือกมันออกจากขามันนะเออเหมือกมัน เออนั่นแหละเดี๋ยวออก เออ หมอกล่องนี่นะกล่องจะฟังเลย นี่นะครับ
อ่าได้บักเถิกครับ
ไอ้บักเทคเลยวันนี้ครับพี่น้องเลยโต๊ะฟูครับ
ไอ้ผู้บ่าวเลยวะ
อืม
เอาหน้านี่เข้าไร เลยว่ะเฮ้ย เออสองแสนหาแล้วครับ บ้ามันเลย สองแสนหา
ครับพี่น้อง
สีแดงค่ะแดง
ข้อเรียบร้อยครับ
แดงสีแดง
นะโอ้กำลัง
ไปครับ
ครับ
คลิปนี้ทำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
โอ้น้ำแตกแล้ว
จากอิสานบ้านบะฮีครับสมหมายลุงหมายครับกับป้าปุ่มครับ นาซาครับ สวัสดีครับ
เหี่ยวเลยเนาะ